สวัสดีครับ ผมมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ นี่ก็บรรยากาศนั่งทำงานตอนเช้านะครับ ตอนนี้เวลา 9:20 แต่หนาวมากครับ ที่โต๊ะเนี่ยบังเอิญมีวิวเนี่ยครับภูเขาไฟฟูจินะฮะ ฟูจินะฮะภูเขาไฟ ที่ญี่ปุ่นที่วิวสวยงามนะครับฟูจิซังนะฮะ เป็นภูเขาหิมะสวยของญี่ปุ่นเขา แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองซาปาที่เวียดนามนะครับ แต่นี่ครับ ภูเขาฟานซิปานนะฮะ เห็นอะไรขาวๆไหมครับ นี่คือหิมะนะครับ ภูเขาฟานซิปานกลายเป็นภูเขาหิมะแล้ว ไม่น่าเชื่อนะครับ นี่ครับทั้งเทือกแนวนี้เลยครับ ตรงนี้อยู่ ใกล้ชายแดนจีนมากครับ เป็นเมืองท่องเที่ยว ภูเขาอันดับหนึ่งของเวียดนามนะครับ นี่ฮะ ยอดตรงนี้น่าจะเป็นยอดสูงสุดหรือเปล่า หรือเป็นจุดรับหิมะมากที่สุด กลายเป็นภูเขาหิมะไปแล้วครับ เขาบอกวันนี้เพิ่งมีแดดกัน นะฮะ แต่ว่าโอ้สวยจริงๆครับ ขอ ชมบรรยากาศครับที่ระเบียงนี่ครับ อยู่ เวียดนามนะครับ วิวภูเขาหิมะ ผมมาซาปาเนี่ย 7-8 หนแล้วมั้งครับ แต่ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ สุดยอดครับ โอ้สวยเหลือเกิน คือมุมกล้องตอนนี้เนี่ยมันไม่สามารถบรรยาย ความสวยที่เห็นด้วยตาได้ทั้งหมดนะครับ สุดยอดมากครับ เมืองอยู่ด้านนู้นนะ เดี๋ยวผมจะลองไปหาถ่ายวิวอื่นๆนะครับของซาปา ในบรรยากาศภูเขาหิมะครับผม แล้วก็จะอัปเดตเป็นระยะลง Channel feelthai นะครับ FEELTHAI ใน YouTube ครับ ติดตามกันได้ครับ